ฉันมันคนไม่มี สิทธิ์ถ้าคิดรักเธอจะผิดไหม ขอจงทำให้ฉัน มั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ที่ฉันรอ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ความในใจฉันรักเธอ
แม่
ขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไพเราะ
ดีค่
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
เร็ว
ะ
ค่ะ นี่เรียกอะไรคะเนี่ย
<laughs> ตบมือ
<laughs> เรียกแม่ยกหรือเปล่าคะ
นะฮะสวัสดีครับคุณ
ตั้งสวัสดี
สวัสดีเลยค่ะสวัสดี
ซันนี่นะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เลยนะคะ
ครับวันนี้ออกจะเปิดรายการประหลาดพิสดารไปกว่าสัปดาห์อื่นนะครับก็นี่คือชูรักชูรสนะฮะคุณหมอพรรณพิมลและก็ผมสุทธิพงศ์ตอนนี้เรากับอยู่กับคุณยานวรุตสุทธวาสนะฮะหรือ
ค่ะ
ตายแล้วเรียกชื่อจริงเลยเหรอคะ
คุณ ซันนี่ยูโฟผมเป็น
โอ้โห
แต่ส่วนใหญ่ข้างๆเนี่ยเขาจะไม่เรียกยานมรุษนะฮะ
แฟนนะ เรียกอะไรครับ
ยานประตุดค่ะ
อาจารย์ นะฮะหรือคุณซันนี่ยูโฟ
อ่า
ค่ะ
นะครับผมเนี่ยเป็นแฟนคุณนะอยู่ค่ายเดียวกันจำได้ไหมสมัย
ใช่ค่ะ
จำได้ค่ะ
ก่อนนะคีตานะครับ <laughs> วันนี้ก็มีโอกาสได้เชิญคุณซันนี่มาพูดคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องลึกๆเรื่องส่วนตัวเรื่องที่คุณซันนี่เนี่ยอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
ทัศนะแง่มุมของความรักนะครับแล้วก็เรื่องของ เพศสัมพันธ์
ชีวิต การใช้ชีวิต
อะไร การใช้ชีวิต
อุบไว้ก่อนเดี๋ยวมีเด็ดๆอีกเยอะมากจริงๆเลย
นั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงมุมมองแห่งรักซันนี่ขอบยินดีนะครับขอบคุณแล้วก็ที่ได้มาร่วมรายการกับเรานะฮะซันนี่นี่จริงๆแล้วพูดจริงๆก็เป็นรุ่นน้องในวงการคือผมเนี่ยก่อนเป็นพิธีกรเคยเป็นนักร้องมาก่อนอยู่ค่ายเดียวกับ
เป็นนักร้องเหรอคะอ๋อ
น้องซันนี่ด้วย
แอบปลื้มเพลงพี่ก็ด้วยหลายเพลง
ขอบคุณครับ
เออค่ะ
ทีเดียว
ผมชื่นชมซันนี่นะผมได้ติดตามงานซันนี่มาตั้งแต่สมัยเป็นยูโฟแล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอซันนี่ได้ออกมาเรียกได้ว่าออกมาทำให้หลายคนประหลาดใจในการเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ทำให้ผมในการเปิดเผยตัวเองว่า
ฮะ
ดิฉันเป็นใครชอบอะไรนะฮะแล้วก็ไม่อายที่จะประกาศให้รู้
อือฮึ
ก็เลยทำให้พี่ได้ชื่นชมว่าเนี่ยมีนักแสดงดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงไม่กี่คนนะ ที่อยู่ อย่างเรียกว่ามีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความสุขกับการได้เป็นตัวของตัวเองหลายคนเนี่ยยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่นะ
ใช่
เราก็รู้กันนะ <laughs>
ใช่เราก็รู้
เราไม่พูดเป็นใคร
แล้วก็มีรายการทีวีที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยแอบเข้ามาถ่ายเราเนี่ยเยอะมาก
เออค่ะ
เพราะว่า รอบๆบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่น่าสงสารคือเปิดเผยไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างเสรีแล้วก็
อืม
ครับ
ค่อนข้างเปิดตรงนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นมาก
ครับรู้ตอนไหนครับในชีวิตว่า จิตใจเราเนี่ยชอบเพศเดียวกัน
ถ้าคำถามนี้ยิงเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยซันนี่ตอบกลับไปทันทีเลยว่า ก็ต้องตอบไปถามว่าอย่างพี่จะรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าพี่เป็นผู้ชาย อ่า
อืม
ถ้าถามว่ารู้สึกตัวเองเป็น
เคยถามตัวเอง
เคยถามตัวเองไหมครับว่าตัวเองรู้สึกเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่
ผู้หญิงไหม ต้องสักอนุบาลก็รู้แล้วนะเพราะเราจะรู้ว่าอันนี้เด็กผู้ชายนี่เด็กผู้หญิงแล้วเราอยู่ในกลุ่มเด็กผู้หญิง
แต่นั่นมันแค่เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นนามธรรมหรือว่าอะไร
อ่าใช่
แค่รู้ว่า
สักอย่าง
ใช่ใช่
เอ้ยนี่ จู
ยัง
ใช่แต่ไม่ได้เป็น
นี่จิ๋มอะไรแค่นั้นใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึก
ไหม
แต่ยังไม่รู้ว่ารูปธรรมคืออะไรการกระทำ
อะไร คืออะไรเนี่ยยัง
ใช่ใช่ใช่
สถานการณ์รอบๆข้างคืออะไร
ต้องโตมาสักเกือบ
ถ้าลึกไปงั้นไม่รู้ฮะซันนี่
จะไม่รู้
ต้องโตกว่านั้น
ไม่รู้อ่ะ
เพราะฉะนั้นคนเรามันจะมีเขาเรียกว่าการสำนึกกับจิตใต้สำนึก
อืม
อืม
ทุกวันนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเราใช้ความการสำนึกหรือใช้สิ่งที่มาจากสมองแต่ว่ามันไม่มีมาจากจิตใต้สำนึก
อืม
ถูกไหมฮะแต่เราจะไม่รู้ว่าจิตใต้สำนึกลึกๆเราคือใครเราคืออะไรกันแน่
อืม
แต่เราเนี่ยดันเป็นคนที่
อืม
หยั่งลงไปตรงนี้เรารู้ว่าตัวเองคืออะไรแล้วพยายามที่จะเดินให้ถูกทางตลอด
อืม
กับสิ่งที่เราเป็นอยู่
ค่ะ
สมัยก่อนยังไม่มีการเปิดเผยมาก
ค่ะ
จะไปทำตัวกับวีดไว้กระตู้ฮูเนี่ยเราก็ยังทำไม่เป็นไม่รู้ว่ากระเทยจะต้องทำอย่างนี้แล้วไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นี่เรียกกระเทย
ใช่ใช่ อืม
อ
ใครไม่เรียกเรากระเทืยเราก็ไม่รู้ฉันก็เข้าห้องสมุดไปหาเปิดใหญ่เลยกระเทยนี่คืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ไม่รู้ไม่สามารถทำตัวที่ถูกต้องได้ว่าคือทำอะไรแต่รู้อยู่อย่างเดียวว่าอยู่ใกล้ผู้ชายแล้วมีความสุขกว่าที่อยู่
ม เออ
อ๋อเหรอ
ใกล้ผู้หญิงแต่เวลาอยู่ใกล้ผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกว่าฉันสนิทสนม
อ่า อ่า
อ๋
เหมือนเป็นพวก
ฉันหนิดหนม
อ
เดียวกันเลย
สนุกนานฉันหนับหนุนอะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถเล่นตุ๊กตาอะไรขายของได้
เฮ้ย อย่างนั้นเลยนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ในก่อนที่จะมาเป็นยูโฟเนี่ยเคยมีเพศตรงข้ามมาชอบเรา
โอ้โห
เหมือนอย่างที่ อ่า
ถ้าวัดกันสองคนหนูว่าหนูมากกว่าพี่แน่พูดจริง
นี่
เออ
เชื่อ
จริงๆเพราะว่า ได้ช็อกโกแลตหรือว่าเป็นพวกของขวัญวันวาเลนไทน์เนี่ยจะโอ้โหเป็นขอบดอกไม้เป็นเข่งอย่างเงี้ยครับ
คือ มีคนนี้ชอบ
เยอะมากๆ
โอ้
ตอนนั้นเคยมันเหมือนกับหวั่นไหวนิดๆว่าเอ๊ะ ผู้หญิงก็ดูเหมือนกับน่าสนใจแต่ความลึกๆจริงๆเราอยู่ใกล้ผู้ชายเราจะรู้สึกว่าเราชอบมากกว่าคือเลยหรือว่าสงสัยไหมคะ
ก็ค่ะ แต่ที่ตัวเองเรียนอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่เคยได้สัมผัสกับสุภาพสตรีก็เพราะว่าเป็นโรงเรียนชายล้วน
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าเวลาเราออกไปเรียนพิเศษข้างนอกเนี่ยเราจะไปเจอนักเรียนผู้หญิงไงเราก็รู้สึกว่าอยากจะออกไปซ่าบ้างไม่เห็นเพื่อนก็ซ่ามันเป็นพฤติกรรมที่เราต้องไปเรียนแบบเขาอะแต่เราไม่รู้สึกตัวหรอกเราคิดว่าผู้ชายต้องทำอย่างนี้
อ๋อ
ก็ต้องทำคือควงผู้หญิงฉันก็ควงบ้างไปกินติมฉันก็กินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลอกกันบ้านหรือว่าทำกันบ้านด้วยกันหรือเรียนพิเศษนั่งด้วยกันก็จะคิดว่าเราเป็นพวกชาวลิ้วเฮียงนะอุ้ยตายมีเมียที่4คนอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือสมัยก่อนเราจะฮิตตามเห็นหนังเห็นอะไรก็ทำเราก็ทำตามไปแต่ว่าพอมาคิดลึกๆแล้วคือไม่ใช่
อ่าเออใช่ใช่ อืม
รู้สึกว่าคือมันไม่ใช่แล้วพอเริ่มชัดๆประมาณสักมัธยมต้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
เริ่มออกลายเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราโตกับเด็กประถมนะฮะพอขึ้นจากป
อืม
.6 มาเป็นม .1 ปั๊บเนี่ย เริ่มมีความเป็นตัวเองสูงละ
อืม
ที่บ้านเริ่มปล่อยให้ได้นั่งรถเมล์ไปเองทำอะไรเองอะไรทุกอย่างเองทีนี้มันเกิดการตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีการหลงรักคนข้างๆที่นั่งอยู่
เออ จะถามเลยว่ารักครั้งแรกนี่กับเพศไหนกับ
<coughs> ผู้ชายเลย
ผู้หญิง เลอเขาเป็นใครครับ
แล้ว คือเขาเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแล้วก็นั่งอยู่ติดกันในสมัยตอนเรียนมัธยมต้น
อืม
แล้วก็หลงรักเขาอยู่3 ปีเต็มๆคือม .1 ม .2 ม .3 ข้างเดียวฮะ
เรารักเขาข้างเดียวหรือเปล่า เหรอ
เพราะสมัยก่อนนี้เราไม่สามารถแยกแยะได้ว่ารักคืออะไรใคร่คืออะไร
อ๋อ
เรารู้แต่ว่าเรากำลังรักอยู่หลงหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบแต่เรารู้ว่าเราทำการบ้านให้เขาได้ไปจองที่ในโรงอาหารตอนกลางวันตายอย่ามายุ่งนะต้องจอง ต้องให้เขานั่งติดกับเรานะไม่ได้คือกินข้าวก็ห่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะ
แต่ตอนนั้นรู้สึกเลยว่าเป็นความรักใช่ไหมคะสัมผัสได้เลยว่านี่เป็นความรักไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเพื่อนคนนี้
รู้สึ กค่ะรู้สึกแต่ว่าแต่โตขึ้นมาเพิ่งจะมาตอบตัวเองได้ว่าคืออาจจะเป็น puppy love นะฮะเป็นรักที่มันเป็น first love อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าคงไม่น่าจะดื่มด่ำขนาดนั้น
ค่ะ
ถามนิดนึงเมื่อกี้จะพูดถึงครั้งแรก
ค่ะ
เซ็กส์ครั้งแรกเป็นยังไง
เซ็กส์ครั้งแรกในความรู้สึกซันนี่เนี่ยซันนี่น่าจะคิดว่ามันเป็นการที่ไม่น่าจะเรียกว่าเซ็กส์นะฮะเหมือนกับการเราทดลองมากกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออย่างนี้คือเรื่องว่าเซ็กส์
experiment
อืม
อย่างประมาณสักป.5 ป.6 นี่เริ่มออกลายแล้วเด็กป.5 ป.6 บางคนนี่ยังไม่รู้เรื่องเอาเรียกไม่ใช่บางคนนะส่วนใหญ่ในประเทศไทยสมัยก่อน
ไม่รู้เรื่องใช่ผมนี่
ไม่รู้
ป.5 ผม
พี่ไม่ทันหนูแน่นอน
11 ไม่ทัน
ชัวร์เลยอะไม่มีทางทันหนูแต่หนูนี่คือประมาณป.5 หนูเริ่มเอาละ เริ่มรู้แล้วเพื่อนแบบเปลี่ยนกางเกงบอลอะไรอย่างเงี้ยเวลาชั่วโมงพละนี่หนูจะชอบมาก
อ่า
เรียนวิชาอื่นเกรด2นะแต่พละได้4นะคะวันนี้ฉันจะขยันมากชั่วโมงนี้อะไรเงี้ยจะดูจะชอบดูเพื่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดมาแล้วแบบหุ่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูถึงได้แบบว่าชุดชั้นในเขายี่ห้ออะไรใส่แล้วเซ็กซี่เนอะเราเริ่มจะรู้ซึมซาบถึงความว่าอะไรมันเซ็กซี่อะไรมันไม่เซ็กซี่เท่านั้นเองแล้วก็มีการสัมผัส
อืม
แอบไปแตะอังก็ต้องเรียกว่าแตะอังนะฮะเพราะในขณะนั้นเราก็ดูเหมือนผู้ชายเหมือนกันเพื่อนก็จะไม่รู้สึกว่าจะมาอยากมาแตะอังเรา
ค่ะ
อ๋อเพื่อนยังไม่ทันเรา
เพื่อนไม่ทันเราแต่เรานี่คือทันโอ้ยแซงหน้าเพื่อนเพื่อนไม่รู้สึกตัวเราไปแตะอังเขาเนี่ย ก็จะทำดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยมาเรื่อยมาเรื่อยแล้วรู้สึกว่าน่ะอยู่กับผู้ชายแล้วผูกพันพอช่วงม.ต้นเนี่ยจะมีการเริ่มไปค้างนอกบ้านบ้างเพราะชอบแอบหนีที่บ้านแบบไปทำเพลงที่บ้านเพื่อนพอประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียนใช่ไหมฮะก็เริ่มมีค้างนอนอยู่บ้านเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าทำอะไรมากไม่ได้เพราะอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่เพื่อน เราก็ต้องทำตัวเป็นเด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีการนอนปนกันละ ก็เลยจะมันมีการล้อกันอยู่ในกลุ่มกระทั่งทุกวันนี้ว่าผู้ชายเนี่ยนะคะเวลาไปนอนค้างด้วยกันเนี่ยคว่ำตายหงายเป็นค่ะ
คว่ำ
ฮะถ้าคุณหงายไว้เนี่ยโอเคอย่างน้อยๆคุณก็ขาดทุนนิดนึงอ่ะแต่ถ้าคุณคว่ำเนี่ยคุณอ่ะกิจการล้มละลายเลยนะครับ มันจะกลายเป็นแบบว่าเราก็
แบบคุณฮาร์ทนะคุณฮาร์ทมีลูกชายนะ
จริงๆ ต้องดูดีๆ
โอ้โหนะฮะนี่มันก็มาจากความอยากรู้อยากเห็นอยากนั่นอยากเล่นอยากลองนะของวัยรุ่นจริงๆแล้วมันเป็นเจตนามันเป็นสัญชาตญาณนะฮะนี่ผม
ก็เลยเริ่มรู้ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เป็นธรรมชาติทุกๆคนนะ
ใช่เป็นธรรมชาติ
พอนี้มันก็เลยเริ่มมาอยู่ที่ม.5 ปั๊บเนี่ยก็เริ่มมีแฟน ที่จะมีเริ่มมี first kiss พี่
แฟนนี่เขาอายุมากหรือน้อยกว่าเราครับ
อายุมากกว่าแต่ก็เรียนต่ำกว่าเราหนึ่งชั้นตอนนั้นก็รู้แล้วว่ารักคืออะไรเพราะว่าพอเลิกเรียนเนี่ยจะแอบขึ้นมาอยู่บนตึกด้วยกัน
อ๋อครับ
นั่งเคล้าเคลียกอดคอกันกอดหอมแก้ม
อืม
หนุ่งหนิงกันนะ
จูบปากหนุ่งหนิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีเพศสัมพันธ์ เพศสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงแรกนี่ก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไร อะไรคือเพศสัมพันธ์
อย่างนั้นเลย
การสอดใส่คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วตัวเองเราเป็นเองเรายังงงเองเลยว่า
ทั้งคู่ก็ไม่รู้ซึ่งกันและกัน
ไม่รู้อ่ะ
อีกฝ่ายนึงก็ไม่รู้
คือเราเป็นเองเรายังไม่รู้ว่าแล้ววิธีการที่จะทำให้เหมือนชาวบ้านเขาทำยังไงกัน
โถ
คือเป็นเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ตัวเราไปถึงเขาเรียกว่าอะไรสวรรค์ชั้น7นะฮะหรือว่าคลายแม็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไง
ถึงดวงดาวอะไรก็ว่าไป
ก็ยังลองผิดลองถูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งการใช้ oral
อืม
sex ทางการใช้ปากเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันมีความอันตรายเสี่ยงสูงมากเพราะถ้าคนเป็นแผลในปากหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีการติดเชื้อได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
จริง
ตอนนั้นก็ไม่รู้ แต่รู้อยู่อย่างเดียวว่ามันโอ้โหมันอึดอัดมากทำไมที่เขาทำกันเหมือนมีความสุขทำไมฉันทำแล้วฉันหายใจไม่ออกฉันอะไรแบบอย่างเงี้ย ก็คือลองผิดลองถูกตลอดแต่ตอนในช่วงนั้นคือจะมีเรื่องความรักเข้ามาปนอยู่ค่อนข้างเยอะมาก
ดีครับ
จะอินอยู่ประมาณสักจนถึงม.6 จนเอนทรานแล้ว
อืม
ก็เลยต้องมีการว่าแยกกันไป
ครับ
พอแยกไปตอนนั้นก็คือเสียใจอกหักซ้ำอีกแล้ว
โอ้โหเคยหักอกใครบ้างไหม
ไม่มีสิทธิ์หรอกพี่คนอย่างหนูอะ
เหรอ
โอ้ทำไมคะ
ไม่มีสิทธิ์เลือกใครอะต้องให้เขามาเลือกเราอย่างเดียว
น่าสงสาร
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย มีหลายคนบอกว่าเวลาเราเป็นอย่างนี้เราไม่มีโอกาสจะได้เจอรักจริง รักแท้ เป็นอะไรที่เป็นของต้องห้ามสำหรับ
ฮะ ฮะ
คุณซันนี่ออกสวยออกสวย
ชีวิต เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
รูปร่างดี
อันนี้ต้องหันมาทางสุภาพสตรีแล้วค่ะว่า
หรือว่า เราต้องเป็น
เออ
ถ้าเป็นผู้หญิงแท้ๆเนี่ยนะคะเวลาออกไปเจอสังคมข้างนอกเนี่ยเราสามารถที่แสดงออกได้เลยว่าเราจะเล่นตัวใช่ไหมเราสนใจเขาอยู่นิดๆนะเราอยากให้เขาเข้ามาคุยกับเราก่อนเนี่ยแสดงออก
ผู้หญิงทำอย่างนั้นได้
ผู้หญิงทำงานได้แต่ว่ากระเทยนี่ไม่สามารถที่ทำได้หรือแม้กระทั่งทอมเนี่ยจะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
อืม เออนะผมก็ไม่ได้คิด
เพราะคือมันแสดงออกได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นใครมาแอบชอบเราอยู่เนี่ยจะไปรู้ได้ไงว่าเขาแอบชอบเราอยู่
เออ อืมอืม
เขาก็จะไม่มีการที่จะมาสื่อสารกับเราได้ว่าเขาชอบเราอยู่
อืม
หรือถ้าเราแอบชอบใครอยู่เราก็ไม่รู้สึกจะไปสื่อสารกับเขายังไงถูก
อืม
ก็เลยกลายมันก็อัดอั้นอยู่ตรงนั้นอัดไว้เรื่อยๆอัดไว้เรื่อยๆมันเลยกลายเป็นการแสดงออกของวัยรุ่นซึ่งสมัยนี้จะเห็นอยู่ว่าบางทีไปรวมกลุ่มกันจะเดินวีดวายกระตู้ฮูกันเยอะมากเพราะว่าได้แสดงออกไงได้ตะโกนบอกว่าฉันชอบเธอฉันรักเธอมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปกรี๊ดกราร์ดตรงนั้นซะเลยดูกลายเป็นภาพพจน์กระเทยดูเหมือนเสียไปอยู่ช่วงหนึ่งพักหนึ่งที่คนนี่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปทำตัวไม่ดีตามริมถนนตามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนก็เคยเห็นอย่างตอนนั้นเป็นผู้ชายเต็มที่เลย แล้วตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แล้ว
ฮะ
อาจจะกลับไปอีกได้ กลับไปเป็นผู้ชายอย่างที่เป็นตอนนั้นได้อีก ถ้าเป็นคุณซันนี่คุณซันนี่ตอบคำถามนี้ว่าไงคะ
กลับได้ไหม
ถ้าเอาตอบเป็น2 choice ก็คือว่า choice แรกคือตัวเราเองก่อนกลับไปได้ไหมเนี่ยแสดงว่าคงไม่ได้เพราะว่าตลอดชีวิตมาเนี่ยสารภาพรายการนี้รายการแรกเลยว่าไม่เคยมีอะไรผู้หญิงเลย
อืม
ไอ้ที่ว่าลองมาแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยเนี่ยที่ว่าลองมาเยอะๆยังไม่เคยลองกับผู้หญิงเลยนะฮะ ไม่เคยเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนแบบตอนจบม.6
อืม
แล้วเขาไปเลี้ยงกันรุ่นที่พัทยากันแล้วแบบว่าเมามากอะคือเมามากแล้วก็เพื่อนเนี่ยไปออฟเลยค่ะออฟผู้หญิงมาเลยออฟผู้หญิง partner มาเลยคือลืมตามาเนี่ยจำได้ว่าผู้หญิงขึ้นมานอนค่อมเราอยู่แล้วว่า
อืม
เตรียมจะแก้เสื้อผ้าแล้วนะ สติสตังไม่มีแล้วนะแต่มีแรงที่จะแบบโทษนะครับคือแบบว่ายันเขาหล่นจากเตียงได้กระเด็นไป 3 เมตรกว่าค่ะเพราะตัวเราใหญ่
เออ โอ้โหเหมือน F4 เลย
ยันกระเด็นไปเลยค่ะแล้วแบบ
เออ
แล้วก็ไล่เขาออกจากห้องมาเลยคือจะมีสติคือไม่ต้องการอะไรแต่ว่าสนิทได้เป็นเพื่อนได้แบบว่าตายแทนกันได้เลยเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
เออ
แต่ก็รู้สึกว่าพอผ่านตรงนั้นมาเนี่ย เลยเริ่มรู้สึกตัวเองเลยว่ารู้บอกเลยตรงๆว่าคือมีอะไรกับแค่ผู้ชายเท่านั้นเพราะการที่เราจะกลับไปเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลับไปอย่างมากก็เป็นเกย์คิงไม่แต่งหญิงแต่แสดงออกนิดๆ
ครับ นี่
เคยมีงานวิจัยเนี่ยมีการค้นพบว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยจะมีสมองอยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกันแล้วน่าจะเป็นสมองส่วนที่กำหนดอัตลักษณ์ทางเพศก็คือความรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเขาค้นพบว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีสมองส่วนนั้นเนี่ยขนาดเล็กส่วนผู้ชายเนี่ยจะมีสมองส่วนนั้นเนี่ยขนาดใหญ่คราวนี้เขาก็ไป ผ่าตัด ชันสูตรดูใน ผู้ชายที่เป็นกระเทยนะว่าจิตใจเป็นผู้หญิงเนี่ยนะพบว่าสมองส่วนนั้นเนี่ยมีขนาดเท่ากับสมองของผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นน่าจะมีตรงนี้น่าจะเป็นสาเหตุทางปัจจัยทางชีวภาพเรื่องของสมองที่กำหนดความเป็นเพศชายเป็นผู้หญิงหรือว่าในใจอันนี้พูดโดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้
มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์
เมื่อกี้คล้ายกันนะเรื่องของการความคิดเรื่องรักใคร่หรืออะไรอย่างนี้จริงๆสมองจริงๆเป็นตัวกำหนดเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวเรารู้สึกอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับอันนี้ก็อยากจะให้คุณซันนี่ก่อนจากกันได้แนะนำคุณพ่อคุณแม่
ฝาก คุณพ่อคุณแม่
ที่มีลูกชายแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะกังวลเรื่องของลูกชาย
ที่คุณซันนี่ว่าจะกดเขาเอาไว้ไหมหรือจะดูแลเขายังไงดี
ก็ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับว่าการที่เราจะดูแลบุตรหลาน หรือแม้กระทั่งเด็กๆเยาวชนซึ่งอาจจะเป็นอาจารย์เองหรือคุณครูเองที่ต้องดูแลเนี่ยไม่ว่าจะเด็กวันไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีพัฒนาการของเขาในแต่ละระดับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าการที่เราให้เพศศึกษาอย่างถูกต้องหรือว่าให้เขารู้ตัวเองอย่างถูกต้องเนี่ยดีกว่าที่จะให้เขาเก็บไปเพราะว่าคนที่แอบไปทำอะไรเนี่ยมักจะไปทำอะไรที่เลวร้ายกว่าที่เราคิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเฝ้าแอบมองเฝ้าแอบดูแล้วเมื่อเขาจะล้มแล้วเข้าไปประคองเขาเนี่ยจะดีกว่าที่จะไปคอยจูงเขาเพราะถ้าเขาจูงเขาเนี่ยเขาจะเดินเองไม่เป็นทำอะไรเองไม่เป็นคิดเองไม่เป็น แต่เมื่อวันหนึ่งเขาถึงเวลาที่เขาจะคิดได้เองเนี่ยเขาจะฉีกออกไปอย่างที่คุณคิดไม่ถึงเลยคือจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้เขาเรียนรู้แล้วก็คอยอยู่เป็นเพื่อนเขาที่ดีดีกว่า
ครับครับ
อย่างน้อยๆก็เป็นคนดีในสังคมไม่ต้องไปขายยาบ้าไม่ต้องไปเผาบ้านปล้นอาชญากรรมใคร
จริงนะฮะสอนให้ลูกจับปลาดีกว่าจับปลาให้ลูกเนาะเพราะลูกจะมีปลากินไปตลอดชีวิตนะฮะสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณน้องซันนี่เป็นอย่างสูงนะครับนะฮะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
น้องซันนี่นะครับ